หนึบหนึบนับนับ เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวมาเคี้ยวฟลิซี่พลัสอร่อยทุกครั้งมาเคี้ยวฟลิซี่พลัสสนุกทุกทีเมื่อมีฟลิซี่พลัสอุ๊ยมันช่างโดนใจ มามาเร็วพวกเราเข้ามาอย่ามัวชักช้าเข้ามาให้ไวฟริซี่พลัส
เรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยนะคะยืนตรงกลางได้เลยค่ะลูกมาเลยยืนตรงกลางนะคะลูก มาเลยค่ะ ขยับมาด้านนี้เลย
นับนับนึบนึบนับนับรสโคลาความซ่าหรือที่รสสตรอเบอรี่หอมหวานชื่นใจ
ล้างมือบ่อยๆให้สะอาดนะคะจะล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็ได้ หรือว่าจะล้างมือด้วยสบู่ก็ได้ค่ะ มือมาถูกันเลยนะคะแบบนั้นนะคะถูกต้องค่ะ และนิ้วถูซอกนิ้วค่ะสลับกันทั้งสองข้าง ถูกต้องค่ะ
มีประโยชน์แคลเซียมนั่นไงข้างในมีวิตามินซีสูงฟริซีฟริซีพลัสนึบนึบนับนับนึบนึบนับนับรสโคลาความซ่าหรือที่รสสตรอเบอรี่หอมหวานชื่นใจฟริซีฟริซีพลัสนึบนึบนับนับนึบนึบนับนับรสโคลาความซ่าหรือที่รสสตรอเบอรี่ หอมหวานชื่นใจ นึบนึบนับนับ นึบนึบนับนับ